นิทรรศการห้องที่ 10 ชื่อ 60 ปีภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ เป็นการจัดแสดงผลงานภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขณะเสด็จพระราชดำเนินไปในพื้นที่ต่างๆ โดยจัดขึ้นเป็นห้องฉายวีดิทัศน์ นำเสนอภาพถ่ายฝีพระหัตถ์บนอัลบั้มรูปจำลองขนาดใหญ่ ประกอบบทเพลงของขวัญจากก้อนดิน ขับร้องโดยคุณธงชัยแม็กอินไต
เราทุกคน
ตลอด 60ปี
ก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง
ในรัชสมัยแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
เปราะบา งไร้ค่าไร้ความหมา
ที่เสด็จพระราชดำเนินเพื่อดับทุกข์แห่งทวยราษฎร์บนพื้นที่ทุกตารางเมตรบนแผ่นดิน
ย อ่อนแอ เหมือนโคลน
พระราชดำริที่กลายเป็นโครงการกว่า
ไหลไปตามทางเรื่อยไป
3,000 โครงการ
เมื่อน้ำแห้งไป
ได้ช่วยเหลือพระสกนิกร
ก็แตกระแห
ได้อยู่อย่างเป็นสุข
ง มี
ทรงทำเพื่อประชาชนของพระองค์
พลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึด
นับตั้งแต่วันที่เสด็จขึ้นครองราชย์ดังที่ทรงมีกระแสพระราชดำรัสที่ว่า
เรา เหนี่ยวรั้ง เราไว้กล้าแข็ง
คนเราจะอยู่สุขสบายแต่คนเดียวไม่ได้
รวมผู้คน มากมา
ถ้าคนที่อยู่ล้อมรอบมีความทุกข์ยาก
ย ให้ส่งพลังแข็งแรง
ควรต้องแบ่งเบาความทุกข์ยากของเขาบ้างตามกำลัง
รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน
และความสามารถเท่าที่จะทำได้
เราก็รู
ด้วยพระม้หากรุณาธิคุณ
พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน
เราชาวไทยทุกคน
ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น
จึงอยู่ได้อย่างร่มเย็น ทุกครั้งที่ทรงเสด็จเยี่ยมเยือนราษฎร
เพราะพ่อรู้
ทุกครั้งที่ทรงแก้ไขปัญหาให้ชาวไทย
พลังแห่งแผ่นดิน
แต่ละครั้ง
ให้เรา
พระองค์จะทรงถ่ายภาพ
กินกัน
บันทึกเรื่องราวความคืบหน้า ติดตามผล
หากจะหา
จนกระทั่งโครงการในพระราชดำรินั้นบรรลุผลเกิดประโยชน์แก่ประชาชน
ของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหา
พระราชกรณียกิจและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเหล่านี้
เรา
แสดงให้เห็นพระอัจฉริยภาพ
ร้องกันได้ไหม
ในการเป็นกษัตริย์นักพัฒนาที่ทรงงานหนัก
บวกกันเป็น
เพื่อพระสกนิกรได้อยู่ดีกินดี
ให้พ่อได้สุข
จักเห็นว่า ไม่มีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดในโลกที่ทรงห่วงใยประชาชนเท่ากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย
ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา
ความสมบูรณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ของพื้นที่ที่ปรากฏในภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ครั้งแรกและในเวลาต่อมา ทำให้ผู้ชมงานห้องนี้ ต่างชื่นชมในพระปรีชาสามารถ เพราะทุกพื้นที่ที่พระองค์เสด็จไป ได้ทรงนำมาซึ่งความชุ่มชื้นร่มเย็นของพระสกนิกรอย่างแท้จริง นิทรรศการห้องที่ 11 ชื่อแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาทรัพยากรป่าไม้ ได้จัดเนรมิตพื้นที่ขนาดใหญ่เต็ม1ฮอลล์ในอาคาร Impact จำลองเป็นพื้นป่าอุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้ขนาดใหญ่ บริเวณรอบๆเล่นระดับความลาดชันแตกต่างกัน ทำให้ผู้มาชมงานเสมือนได้สัมผัสกับบรรยากาศของป่าจริงๆ มีการนำเสนอสาระต่างๆผ่านสื่อผสม ทั้งวีดิทัศน์ บอร์ดนิทรรศการ และแผ่นป้ายตกแต่ง โดยนำไปซ่อนตัวแฝงไว้กับต้นไม้ ก้อนหินและพื้นห้อง ทำให้ผู้มาเยี่ยมชมงาน เพลิดเพลินและผ่อนคลายไปกับบรรยากาศของห้องนี้
ประเทศไทย ร่ำรวยด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันทรงคุณค่า เรามีป่าฝนที่ยิ่งใหญ่ เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ล้วนเป็นทรัพยากรที่ดูเหมือนว่าจะใช้กันได้อย่างไม่มีวันหมดสิ้น ทว่า วัน เวลาที่ผ่านไป ได้นำความเปลี่ยนแปลงนานับประการมาสู่ผืนป่า และแหล่งต้นน้ำลำธารของประเทศไทย ความคิดแต่เดิมที่ว่า เราจะมีป่าและน้ำใช้กันได้ไม่รู้จักหมดสิ้นนั้น อาจจะไม่ใช่คำกล่าวที่ถูกต้องเสียแล้ว อุทกภัย มหาวาตภัย ที่มีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนี้ เกิดขึ้นโดยมีต้นเหตุมาจากการสูญเสียพื้นที่ป่า และแหล่งต้นน้ำลำธารที่ถูกบุกรุกทำลายอย่างต่อเนื่อง มาเป็นเวลานับสิบสิบปี จนธรรมชาติเสียความสมดุล ในจังหวัดภาคเหนือ ราษฎรชาวเขาตัดไม้ทำลายป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยและปลูกฝิ่น เมื่อดินจืดก็โยกย้ายไปเรื่อยๆ นอกจากทำลายป่าและทำลายต้นน้ำลำธารแล้ว ยังเป็นปัญหาเรื่องยาเสพติดให้โทษอีกด้วย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงทรงหาทางแก้ไข ให้ราษฎรชาวเขาเข้าใจถึงผลเสียในการทำลายป่าต้นน้ำ ให้เลิกปลูกฝิ่นและหันมาปลูกพืชอื่นทดแทน จะได้อยู่กินเป็นหลักแหล่ง ไม่ต้องย้ายที่บ่อยๆ มีพระราชดำริให้จัดตั้งสถานีวิจัย ทดลองปลูกพืช ผักและไม้ผล ทำปุ๋ยหมัก ทำแปลงขั้นบันได เลี้ยงสัตว์และเลี้ยงปลา เพื่อเป็นศูนย์ฝึกวิชาเกษตรที่สูงให้ราษฎรชาวเขาเผ่าต่างๆ ขณะเดียวกันก็มีพระราชดำริว่า บริเวณยอดเขานั้นไม่มีทางได้รับน้ำจากแหล่งไหนๆ นอกจากเมฆและฝน ดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือ ต้องหยุดการบุกรุกพื้นที่ต้นน้ำและต้องคืนความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่ยอดเขา จึงได้พระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นับสิบนับร้อยโครงการ ซึ่งมีความแตกต่างกันตามความจำเป็นและลักษณะของปัญหาแต่ละพื้นที่ ทุกวันนี้ ราษฎรชาวไทยภูเขาเหล่านี้มีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น พวกเขาได้ใช้ไม้ฟืนจากป่าที่เขาได้ปลูกขึ้นเอง และช่วยกันดูแลรักษาป่าที่ปลูกขึ้นใหม่อย่างหวงแหน เพราะป่าเหล่านั้นเกิดจากพ่อหลวงของพวกเขา ที่ทรงให้ปลูกป่า3อย่างเพื่อประโยชน์4อย่าง คือปลูกทั้งไม้ฟืน ไม้ใช้สอยและไม้ผล ส่วนประโยชน์อย่างที่ 4 ที่ได้รับก็คือ มีป่าไม้ขึ้นปกคลุมพื้นที่แหล่งต้นน้ำลำธาร เมื่อได้ความสมดุลคืนมา ธรรมชาติก็จะค่อยๆฟื้นฟูกลับสู่สภาพดังเดิม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีศิลปะอย่างยิ่งในการจัดการเรื่องน้ำ โดยทรงแบ่งพื้นที่จากยอดเขาถึงกลางเขาเป็นพื้นที่อนุรักษ์ มีไม้พันธุ์เดิมของป่าขึ้นอยู่ พระองค์ท่านไม่ยอมให้น้ำจากลำธารไหลไปเปล่าๆ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เก็บกักน้ำเอาไว้ เพื่อให้แผ่นดินดูดซับความชุ่มชื้น เพื่อให้หล่อเลี้ยงผืนป่าอนุรักษ์ให้นานที่สุด แล้วจึงปล่อยให้ไหลต่อไป ส่วนพื้นที่บริเวณกลางเขาถึงเชิงเขา ที่มีราษฎรอยู่อาศัย ทำสวนและป่าเศรษฐกิจ ก็ส่งให้เก็บกักน้ำจำนวนเดิมเอาไว้อีก แต่ให้มีปริมาตรมากขึ้นในลักษณะของอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ต่อท่อ ส่งน้ำไปแจกจ่ายยังพื้นที่เพาะปลูก เช่น สวนลำไย ลิ้นจี่ หรือแม้แต่สวนผักต่างๆ บริเวณพื้นราบก็ทรงกำหนดแนวทางให้สร้างอ่างเก็บน้ำอีก เพื่อให้ชาวนาชาวไร่ที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมพื้นราบได้ใช้น้ำทำไร่นาและเพื่อการอุปโภคบริโภค ที่สุดแล้วก็ไหลลงสู่พื้นราบ เป็นแม่น้ำลำคลองตามธรรมชาติต่อไป ผลที่เกิดขึ้นจากพระราชดำริที่ทรงมุ่งการพัฒนาแก้ไข ปรับปรุงคุณภาพของดิน น้ำ ป่า และคนอย่างเป็นระบบ ได้ทำให้ราษฎรสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ โดยไม่ต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ตามแนวพระราชดำริที่ว่า คนและธรรมชาติต้องพึ่งพาอาศัยกัน น้ำจำนวนไม่มากนัก แต่ทรงใช้ประโยชน์ได้ทุกหยาดหยด หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ให้เติบใหญ่ แผ่กิ่งก้านสาขา สร้างร่มเงาคลุมพื้นดินและผืนป่า ประดุจดังพระบารมีที่แผ่ปกไพศาล เป็นฉัตรแก้วกั้นเกล้า ได้ทำให้ทุกข์ยากของประชาชน ที่ได้ทรงขจัดปัดเป่ามาโดยตลอด ตั้งแต่ทรงครองราชย์ตราบจนปัจจุบัน ปรากฏเป็นความพอมีพอกิน ความสงบ ร่มเย็น ตราบนานเท่านาน
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับความสำคัญของป่าไม้ ที่พระราชทานแก่คณะกรรมการสโมสรไลออนสากล เมื่อวันที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2516 มีใจความว่า อาจมีบางคนไม่เข้าใจว่า ทำไมจึงสนใจเรื่องชลประทานหรือเรื่องป่าไม้ จำได้ว่าเมื่ออายุ 10 ขวบ ที่โรงเรียนมีครูคนหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวนี้ตายไปแล้ว สอนเรื่องวิทยาศาสตร์เรื่องการอนุรักษ์ดิน แล้วให้เขียนว่าภูเขาต้องมีป่าไม้ ไม่อย่างนั้นเม็ดฝนลงมาแล้วจะชะดินลงมาเร็ว ทำให้ไหลตามน้ำไป ไปทำความเสียหายดินหมดจากภูเขา เพราะไหลตามน้ำไป ก็เป็นหลักของป่าไม้ เรื่องการอนุรักษ์ และเป็นหลักของชลประทานที่ว่า ถ้าเราไม่รักษาป่าไม้ข้างบน จะทำให้เดือดร้อนตลอดตั้งแต่ดินบนภูเขาจะหมดไป กระทั่งการที่จะตะกอนลงมาในเขื่อน มีตะกอนลงมาในแม่น้ำ ทำให้น้ำท่วม นี่นาเรียนมาตั้งแต่อายุ 10 ขวบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชฤทัย และทรงศึกษาปรากฏการณ์ของธรรมชาติ และเข้าพระราชฤทัยถึงความจริงของความสมดุลของธรรมชาติ อันได้แก่ป่าไม้ น้ำ ดิน และสิ่งมีชีวิต ซึ่งพึ่งพิงกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงปัญหาป่าไม้ที่ลดลงอย่างรวดเร็ว พระองค์จึงทรงหาทางแก้ไขปัญหา ด้วยวิธีการปลูกป่าที่เรียบง่าย และประหยัดการดำเนินงานไว้หลายแนวทางด้วยกัน ปลูกจิตสำนึกให้ราษฎร ปลูก บำรุง และดูแลรักษาป่าไม้ด้วยตนเอง เมื่อต้นไม้ออกฝัก เมล็ดจะปลิวลอยตกลงพื้น และเจริญงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ต่อไป ปลูกแซมต้นไม้ชนิดเดิมลงบนพื้นที่เดิม ปลูกต้นไม้เพิ่มเติมทดแทนต้นไม้ที่สูญเสียไป ปลูกป่าไม้ที่ได้ประโยชน์ทั้งการอนุรักษ์ฟื้นฟูป่า รวมทั้งราษฎรได้ประโยชน์จากการใช้ไม้ ปลูกไม้ผลสำหรับบริโภคและขาย ปลูกไม้ยืนต้นชนิดต่างๆสำหรับบริโภค ปลูกต้นไม้โตเร็วสำหรับทำฟืน เพาะเห็ด